โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็อยู่กับเกม Devil May Cry ภาคที่ 5 ภาคที่ 2 แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะ เราโหลดสักครู่หนึ่ง โหลดนานนิดนึงนะ โอเค วันที่ 15 มิถุนายนตอน
That's it.
อะไรวะ นั่น
No more wheels from here.
All right, guess I'm walking then.
เอาละ ตัวอะไรไปนี่ ละ
Yo, yo, yo! Check it out.
เฮ้ย เช็คก่อน
What?
อะไรเนี่ย
And this is?
แล้วนี่คือ
From Morrison. I think it's his manifesto.
จากมอริสัน ที่คิดว่าอ๋อ เป็นจดหมายจากมอริสันนะ ตรงนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันนะ น่าจะเป็นจดหมาย ที่ผมมาบอก ประมาณนี้นะ
Hey, we doing this or what?
เฮ้ย
I'm waiting on you.
ตรงนี้น่าจะต้อง อัปเกรดของนะ
I'm cooking. Any special orders?
แล้วก็ คำสั่งพิเศษนะ ของพิเศษนั่นเอง นั่นก็คือ
Hey, hey.
เฮ้ย
Got a new arm for ya.
ฉัน มีแขนใหม่สำหรับนายนะ นี่เลย โอ้โห แล้วก็
Now that I got it in stock,
เกเบ ร่า โอ้โห
you better take advantage of it.
โอ้โห โอเคก็ต้องมิส มีหลายอย่างนะ ซื้อ skill อ่ะ skill โอเคทุกคนเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนิดๆนิดๆหน่อยๆนะฮะ โอเค นี่ speed up อ่ะทำมาก่อน speed up ของดีนะของดี แล้วก็ Red Queen โอเคพุ่งไป เอาท่าพุ่งมาก่อนแล้ว Blue Rose เดี๋ยวค่อยอัพ เหลือ500ซื้อนี่มัน1อัน จัดมา โอเค ใส่ ของ โอเค มันมีให้มัน1อันนะฮะ ให้มาฟรี โอเค แค่นี้แหละ ไอเทมก็น่าจะBlue Orb ก็คือเพิ่มเลือดนะฮะ เดี๋ยวค่อยซื้อทีหลังแล้ว ตอนนี้เราเอาตังค์อัพ skill มาแล้ว โอเค mission start นะ จัดไป เรามาเริ่มกันต่อนะฮะ
I need to catch up to V.
ทุกวัน
Fast.
โอ้โห อะไรเนี่ย
What a mess.
ฮึบฟันเข้าไป เฮ้ย เมื่อกี้เห็น ตัว Red Up โอ้โห ต้นไคฟอร์ด มาแล้ว โอ้โห โอเค อันนี้เป็น แรงนะ ฮุบไม่นี่คือผมทำไมผมต้องซื้อข้าวพุ่งมาฮุบ สวย ฮุบฟัน เปิดฮุบฟัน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  ฮุบฟัน ดึงขึ้นมาสับสับ ดึงขึ้นมาสับ สับ พุ่งเข้าไป แรงเอว่ะ โอ้เปิดที่สวยนะจังหวะนี้ โอเค
What are demons doing in a city like this?
มีของฟรีให้หนึ่งอันนะฮะ
This place.
ยิงก่อน อุ้ยอึด ฮึบเข้าไปสับ
Not making it easy for me, huh?
สุด ไปต่อฮะ โอ้โห หลบแบบดิจิตอลนะฮะ โอ้โห แนะนำศัตรูใหม่มา เฮลแคนนา มา ศัตรูตัวใหม่อย่างนี้ก็ต้องใช้ skill ไฟฟัน สับสับสับ ปึ๊บดึงเข้ามาฟัน พุ่งเข้าไปฟัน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 อีกทีหนึ่งฟันอีกทีหนึ่งฟัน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  ดึงเข้ามาฟันอีก Devil Breaker ชึบ พุ่งเข้าไป ดึงเข้ามาฟัน ปุ๊บพุ่งไปสับสับสับ สับสับ สับสับ สับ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  ตายนะฮะ โรงแรม นี่แจก Red Orb ฮะก็ฟันหนึ่งที ฟันหนึ่งที เฮ้ย เฮ้ยมีตัวแจก Red Orb ว่ะ ฟัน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  ฟันฟันฟัน ปุ๊บดึงเข้ามาดึงเข้ามา อันนี้พวกนี้ก็ สับสับ สับสวย เฮ้ย Devil Breaker โอเคจัดมา ไปต่อฮะ น่าจะมีของอยู่ นี่เลือด เอาเลือดก่อน ถึงแม้เลือดจะไม่ลดก็ตามนะฮะ โอเค ทีนี้ไปได้ cutscene นะ
Huh. Looks like I'm gonna make it there before you do, V.
ดูเหมือนว่า เวยนะโอ้โหน่าลำบากนะ โอ้ยโอ้โห ก็มาทางนี้นะเดี๋ยว ไม่ใช่ <laughs> จำทางผิดนะ งั้นก็มาเก็บของอ่ะ
Trying to stop me? Well, whatever shall I do?
โอเค
Huh.
ฮะ
Yeah,
ใช่
I can make this work.
ฉันมาทำ ใช้งานนี้ได้นะใช้ในการทำงาน นี้ได้ ก็คืออย่างเงี้ย เราไม่เป็นการเปิดผนึก แล้วมันก็จะกลายเป็นหิน แล้วก็แตกออกมานะ โอ้โห
Just hack my way through.
ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค
He doesn't seem like a demon to me.
โอเคเก็บ Devil Breaker อีกหนึ่งอัน โอเคน่าจะไม่มีอะไรละ วิ่งกันไป
Wait, which way did I come from again?
โอเคถ้าเกิดเราจำทางไม่ได้ก็กด LS ค้าง ตัวปุ่มนี้เดี๋ยวจะกดให้ดูอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวผมจะทำการ เก็บของก่อน ฉันต้องหาของนะเกมนี้ แล้วก็พุ่งเข้าไปฟันฟันตัวแจก Red Orb ตัวแจก Red Orb ตัวแจก Red Orb ทุบฟันฟันสวย
This again?
โอเคไม่ได้ต้องมาอีกห้องหนึ่ง เก็บ กุญแจ ศัตรูก็มาทันทีเลยนะ ยิงยิง ดึงมาฟันเสยปุ๊บ พุ่งเข้าไปไม่ใช่ดึงเข้ามาสับสับ ยิงยิงดึงเข้ามาสับสับ ปุ๊บ สับสับสับ อุ้ยเดี๋ยวนะ มีตัวอะไรบ้างนะเอ้ยพุ่งเข้าไปดึงเข้ามาสับสับแล้ว Devil Breaker ฟันรัวๆโอเค เราได้ของมาแล้วขอเปิดประตู แล้วก็เอามาเปิดประตู <laughs> ขอค่าภาษีในตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะ ฮึบสับ โอเค เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเอาโหกดผิด บาย โอเคห้องนี้ อ๋อเป็น Secret Mission นะ เข้าไปทำ แต่ผมจะไม่ทำแล้วกันนะ อย่างแรกเลย เอาผมมาเอา Red Orb นะฮะตรงนี้ ก็มาเอาของนี้ เฮ้ย ดึงเข้ามาฟันซุบ สับสับสับ สับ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 ฮึบสับ ดึงเข้ามาอีกสับ พุ่งเข้าไปฟัน ดึงมานี่ดึงมานี่เข้าไป ฮึบ ดึงเข้ามาสับ สับ สับอีกสับ ฮึบดึงเข้ามาสับสับสับแรงเอสฮึบ สับ แรงเอสว่ะ โอเค ออกมาข้างนอกนี้นะ เราจะเห็นต้นไคฟอร์ด
Getting really sick of this stupid tree.
โอเคเราลงไปข้างล่างโอเค ห้องเมื่อกี้ก็ไม่ได้เข้าเลย โอเค Devil Breaker เก็บก่อนนะ อาจจะไม่ได้แปลอะไรเยอะนะ คลิปนี้โอ้โหเป็นกำแพงเลย ดึงเข้ามาฟันฟัน ดึงเข้ามาอีกฟัน ดึงเข้ามาฟันเสยวุบ ดึงเข้ามาอีกก็ฟันนี่ไง อ๋อไม่มี skill แต่ละ skill ของ อันนี้ด้วยนะ
Oh man, getting sick of this.
โอ้ยโอ้ พุ่งเข้าไปฟันนี่สับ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  นะครับของนี่ เจอละ เก็บลงมา โอเค เรากลับไปที่เดิมฮะ ถล่มกระโดดได้ไหม แบบขับ <laughs> ไม่ได้ ปะโถ แนะนำ ศัตรูใหม่นะครับหลบได้ โอ้ฉิวเฉียด โอ้โห เฮ้ยวะ อ่านไม่ทันอ่ะไม่ใช่อ่านไม่ทันแต่ตัวสื่อมันอันนี้ สีมัน ปึ๊บหลบ สวย อุ้ยโอ้โหนึกเข้ามาฟัน ปึ๊บ เอาไงนี่สะท้อนไงนี่ Devil Breaker ไปทีหนึ่งฟันฟันโอ้โหโอ้ ไม่ไงไม่ไงพุ่งเข้ามาดึงเข้ามา ดึงโอ้โหพุ่งเข้าไปฟันสับสับ ขอโทษ ตัวสื่อมัน กลมเกลือ background นะสีเมื่อกี้ อ่านไม่ทัน นี่ เข้าไป ขอข้าม cutscene นะ โอเควิ่งไป นี่คือเห็นบอกว่าทำไมถึง up speed มานะ
Not gonna lie,
มันจะได้วิ่งเร็วๆ หน่อย
arm is pretty sweet.
ฮึบ แล้วก็มีตู้โทรศัพท์นะฮะ โอเคตู้โทรศัพท์นะฮะ สามารถ เรียก
Guess the phone still works.
Took you long enough, dumbass. What happened to the third ring rule?
โอ้ย โอเค
Tell you what, you call me from now on, and I'll hustle on over.
มันก็ว่า โทรศัพท์นี้นะครับสามารถเรียกนิโคให้มาหาเราได้นะฮะ โทรบอกนิโคให้มาหาเราได้ มาแล้ว โอ้โห อือหือ เก็บก่อนเลย โอเคนะครับตู้โทรศัพท์สามารถเรียกนิโคมาหา ได้เพื่ออัปเกรดของนั่นเอง เดี๋ยวขออัปเกรดก่อนแล้ว กัน
There's no such thing as too prepared.
ตอนนี้มีตังค์แล้ว ตอนนี้มีตังค์แล้ว โอเค โอเคอันนี้ไกลขึ้น ของขอซื้อนี่หน่อยละไอเทมนี้ซื้อ Blue Orb มา หนึ่งอันเพิ่มเลือด โอเค แล้วก็อัปเกรด skill อะไรดี เอานี่ก่อนก็ได้ สำคัญอยู่ แล้วก็ Blue Rose อ่ะ อัพหน่อยแล้วกัน โอเค โห 30,000เลย เอาอีกขั้นหนึ่ง โอเคงั้นก็Devil Breaker อัพ เพิ่ม โอเค อัพมิลาน โอเค ตังค์หมดแล้วครับ หมดตูด หมดตูดแล้วตังค์ หมดตูดแล้ว ไปกันต่อฮะ ฮึบ ซับ โอเค มาแล้วฮะ โอ้โห แหม รถมาพอดี แล้วก็ถีบออกมา โอ้โห
Somebody call a doctor?
เฮ้ย มีคนบางคนเลือกหมอเหรอ เจ้ามนุษย์ อ๋อ น่าจะพูดประมาณว่าไม่น่าให้แบบเรา มีชีวิตรอดเลยนะฮะ น่าจะประมาณนั้นนะ
Sorry to disappoint you.
โทษทีนะ
Hey, you happen to see a guy around here,
เฮ้ย เห็นแล้วหรือเปล่า
about this big, uses a cane?
ตัวใหญ่นะ
I was supposed to meet him. Did you snack on him?
นะแซวไปนิดนึงนะ เรื่องของแกนะ อ๋อ โหแล้วจะกินเราด้วย โอ้โห กด แห่งนรก ประมาณเอาไปประมาณว่ามันจะฆ่าเรานะนั่นเอง
You?
ราชาเหรอหน้าเหรอ
I don't know. I mean, you're a big guy and all, but you seem more like a knuckle-scrapping fart in the wind than anything else.
ฉันไม่รู้จัก หรอกนะ หมายความ ว่านายตัวใหญ่
Yeah, no offense.
มา ไปทาง ด่าแล้วนะไปทางล้อแล้วนะ ไอ้มนุษย์ แกไม่รู้จักหรอกรู้จักไหมว่าข้าเป็นใคร เขาจะโชว์ให้นายเห็น โชว์ให้เราเห็นถึงพลังของมันนะฮะ โอ้โห อันนี้บางประโยคไปผิดก็ต้องขออภัยนะฮะ ขออภัยจริงๆ ผมมาจับก้อนหินแล้ววะ เติมของเข้าท้อง อุ้ยอือหือ
Cool trick!
เฮ้ย
Hey, do you do parties?
ทริคมันเท่ดีนี่ อะไรโอ้โหเชื่อ ยิงก่อนอย่างแรกต้องชาร์จก่อนอย่างแรกต้องชาร์จ
Maybe I will. Sorry, I'm about to kill you.
ยิงยิงยิง พุ่งเข้าไปฟัน ลุก ต้องหมุนก่อนต้องหมุนก่อน ดาบเด็กแว้นนะเฮ้ยสับ อุ้ยอือหือ สับสับสับ ยิงยิงยิง เฮ้ยอะไรวะ อือหือ ลงไปด้านล่าง เฮียบ้าหรือเปล่าเฮีย สับสับ สับสับสับ เฮ้ย อุ้ยโอ้โหแม่งเอาไงเอาไงเอาไงฮะ ทุบลบ ขอ บิดมอไซค์ โอ้ยโอ้โห ทุบ ระเบิด เข้าไปสับ สับสับสับ เฮ้ย สับ สับสับอุ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเนโรเฮ้ย โอ้โห ไม่เอ้ย โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหปล่อย เพราะฉะนั้นนะครับขออนุญาต บิดดาบรอเลยเฮ้ยมันกระโดดโอ้โหไม่ทัน ยิงก่อนยิงยิงเป็นไงเป็นไงครับเป็นไง เดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ โอ๊ยเดี๋ยว มันจะชนะได้แล้วลบกันลบกัน เฮ้ยระเบิดโอ้โห ยิงยิง สับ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  สับสับ สับโอ๊ยเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยโอ้โห ยิงยิง บิดมอไซค์บิดมอไซค์ ปุ๊บ ซับ เฮ้ย ชิบหายละเฮ้ยอุ้ย เกือบ ยิงไปก่อนยิงไปก่อน มันจะมาอีกแล้วมันจะมาอีกแล้ว มันจะดูดปะ ดูดจริงด้วยชิบหายละ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ชิบหายละชิบหายละว้าโอเคผมโดนจับละ สวย อุ้ย เกือบ อุ้ย ซับซับ
Says a mere demon. How about we wrap this up?
ซับ ลบ ซับซับ อุ้ยโอ้โหฝืนสตาร์ก็ไม่ได้ดีเว้ย โอเค มาใช้ glow up glow up มาละโอ้ฟื้นฟูหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าปึ๊บ ไม่ใช่แค่ฟื้นฟูเลือดนะเนี่ย ฟันสวย จบสักที เรียบร้อยฮะ ฉันแค่ไม่แพ้ จะ ต้องทับ ของโลก นรก แม่
I curse my stars in bitter grief and woe.
โอ้ย
That made my love so high and me
มันทำให้ โอ้
so low.
วีกำลังอ่านบทกวีนะ ปะโถ แล้วก็ส่งเสือมาเอื้อปั่นท้องเรียบร้อย ทำไมแกทำอย่างนั้น ทำไมถึงเป็นแกไอผิด
Little wanderer, hie thee home.
เรียบร้อยฮะจบไอรี ไอวีรัส เรียบร้อย
Thought I was gonna have to pick you out of his, tummy teeth.
Pardon my delay. I was catching up on some reading.
Yeah,
โอเค
looks like a real page turner.
วีบอกว่า อ่านไอ้หนังสือนะบทกวีนะฮะ
So, you think Dante's still in there?
If Urizen defeated him, then
ถ้าอยู่เส้น
I expect he's not much more than Qliphoth pollen by now.
A what?
โอเค
Qliphoth.
อะไรไคฟัด
It's a tree that grows in the underworld.
นี่คือต้นไม้ที่โตจาก
It thrives on human blood and those whose blood it sucks, well,
โลกนรกนะ ฮะ ซึ่งมันน่าจะโตมาจาก เลือดของมนุษย์นะฮะ
let's just say they don't turn out too well.
Well, in any case, we need to find out.
เคสเนี่ ย
If Dante's alive, we'll save him.
ดี
If not, we don't.
ถ้าดันเต้มีชีวิตอยู่
Wait.
โอเคงั้นนี่เราจะไป ช่วยนะ
First, we
อย่างแรกเลย
need to exterminate some
เราต้องการ
Qliphoth roots.
รากของไคฟอร์ด
V?
วี
What the hell are you?
นายเป็นใครกันแน่ โอ้โห แล้วนิโคมาแล้วนะฮะจังหวะนี้นะ
I know, I'm late.
โอ้โห
Shut it!
ฉันรู้
The roads were all clogged.
ฉันมาสายเงียบไปเลยนะ ถนนมันติดนะ
Hey, you must be V, huh?
เฮ้ย
Hey, you're gonna get that?
นี่นาย
Ding, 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 right by your feet.
นี่นาย โอเค เอาอันนี้ จากเท้าไอวีนะ
Ooh-wee! I'm gonna make something amazing out of this.
เฮ้ย ฉันสามารถ สร้างอะไรบางอย่างที่ Amazing ได้ ที่สุดยอด ได้
Did you just sniff that? Do you have any idea where that's been?
Up your butt.
Focus on the mission.
โฟกัสกับภารกิจนะฮะ โอเค เรียบร้อยฮะเราจะได้ rank อะไร rank B ครับ ก็โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ